สวัสดีกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เราอยู่ในรายการ Diamond ที วี นะครับ ซึ่งก็อยู่กับผมเหมือนเดิม อาร์ตพินพีนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็เหมือนเดิม หก อันดับเกมที่ฮิตของผมนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาถ่าย Battle Bear Go นะครับ บี บี จี หลังจากที่คอมซอมบี้ผมถ่ายไปแล้ว แล้วเคลียร์อะไรจบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาเริ่มเกมกันเลยนะครับ วิธีโหลดเราก็พิมพ์ Battle Bear นะครับ <coughs> มันมีหลายภาคแต่ภาคนี้มีเซนเดอร์ด้วย รอหลายคนอุ้ยทำไมมันนานจังทำไมมันไม่มา เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ มันจะมีเสียงนะครับ เดี๋ยวก็มาละ เริ่มเสียงก่อนแล้วเกมจะเริ่มมานะครับ ตัวเกม มันไม่นานขนาดนี้หรอก แต่เกมนี้เป็นเกมใช้ Wi-Fi นะครับ เสียงเป็นอย่างนี้นะครับ ผมไม่ได้เล่นนานเลย ซึ่งผมจะเป็นหมีแพนด้า เกมนี้เป็นเกมที่แบบมี character ให้เลือกนะครับ ตัวละคร มีอัปเดตนะครับ ซึ่งก็มีตัวละครมาใหม่ หลังจากที่มีช่วงนึงเล่นไม่ได้กันทุกคน แต่ตอนนี้เล่นได้ skin ก็มีนะครับ อย่างเช่นนี่ แบบสี นี่ครับ แล้วก็รวมถึง ดอกไม้ <coughs> นี่ครับ ปกติเป็นด้านแบบนี้นะครับ แต่ผมใช้แบบมีแพนด้าแบบนี้ ซึ่งเราก็เลือกท่าได้ด้วยนะครับ ท่าหุ่นยนต์ นี่ครับ แต่ว่าตังผมมีแค่สาม อย่างเช่น ตัวหมีตัวแรกที่มันให้มานะครับ ก็มันก็จะมีท่ากังนำสไตล์นะครับ นี่ กังสไตล์ แก๊งสไตล์นะครับ ท่าหนอน หรือท่าโอ้โหเชียร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ผมขอเป็น character ซึ่งตอนแรกมันเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้ แต่ผมได้ซื้อแบบ หมีเถื่อนก็มีนะครับ เป็นตัวร้าย เราจะเริ่ม play ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบสำหรับคนไม่มี Wi-Fi เราก็ต้องซ้อมนะครับ ไม่ค่อยน่าเล่น อันนี้ก็จะเป็นแบบวางระเบิดนะครับ ให้ฝ่ายตรงข้าม แต่ถ้ากดระเบิดเวลามันหมดเราก็จะตายนะครับ เราต้อง แต่ว่าเราแต่นี่ยิงปืนไม่ได้ แต่ภาคนี้มันสุดนะครับ ด่าน ด่านสุ่มนะครับ นี่ด่านถ้ำ อันนี้ด่านใหม่ครับ ด่านฮาโลวีน ฮาโลวีนนะครับ ออกรบกันเลย ออนไลน์นะครับ ขอบอก เกมนี้เป็นเกมรอนะครับสำหรับคนอดทน ชาวที่โมโหที่โมโหมันก็โมโหไม่มากสำหรับเกมนี้นะครับ แต่ถ้าเร่งรีบจริงๆมันก็จำเป็นนะครับ เอาเหลือผู้เล่นคนเดียว อะไรวะ เนี่ยเหลือตั้งเยอะบอกผู้เล่นคนเดียวทุย ซึ่งก็จะมีปืนทองที่ผมซื้อมานะครับ แล้วก็ skill มากมายผมใช้ skill ป้องกัน อุ้ยนี่แม่งใช้ skill มาถึงก็ นะครับก็จะคน ซึ่งเดี๋ยวผมเต้นให้ดูแล้วกัน มีกรอบบังนะครับเอาตายก่อน อันนี้แม่งมาเลิฟ ปนอีกด้วยมันก็มันก็จะให้ดูนะครับว่าถ้ามันมีแต่อะไร เริ่มต่อ ทีมฟ้ายังไม่ได้สักคน อันนี้ปืนแบบล็อกเป้าหมายนะครับ ตาย นี่มันฝรั่งเพิ่มชีวิตนะครับ อุ้ย นะครับ การเล่นก็โอเค นะครับ นะครับแล้วก็เต้นอย่างเงี้ย นะครับการเต้นก็ไม่มากมายก่ายกองอะไรนะครับ อ่ะ แบบนึงนะครับ มาแล้วครับ ทีมผมนี่ย่ำแย่จริงๆ เกาะ ทีมผมมันไม่ได้อะไรกากขนาดนั้นนะครับแต่ผมมือถือกล้อง เห็นเมทัลแบร์ ซึ่งผมก็เล่นมานานเหมือนกันนะครับ ก็ อยู่ในระดับแบบเล่นแบบใกล้ๆ แบบประมาณถ้า ก็ประมาณ เจ็ดแปดเดือนมั้งหกเจ็ดเดือนอะนะครับ ก็เล่นอะไรอย่างเงี้ยแหละ อยู่นิ่งใช่ไหม thank you ละ ก็เสร็จเลย เฮ้ย ฆ่าไม่ทัน ตายเสียก่อนแพ้ นี่ก็จะเป็นตัวผมนะครับ แต่คนบอก เอ๊ะ ทำไมเป็นอย่างนี้เราไม่ได้ เราก็กด playing start นะครับ แล้วเราก็ เอ้ย เออ กดอย่างเงี้ย แล้วเราก็กด gear up เฉยๆ ลืมนะครับ กด gear up เฉยๆ มันเป็นอย่างเงี้ย แล้วกด gear up มันมีโฆษณาอะไรเราก็กด X นะครับ เช่นโฆษณา แนะนำอะไรเนี่ยแหละ แล้วก็ออกไป ครับ มันเป็นอย่างเงี้ย
อันนี้ใช้ได้
เอา
ลมหันใครอ่ะ
อ๋อ ฮะ <coughs> เราก็จะเล่นแบบบอมบ้างนะครับ แต่บอมส่วนมากจะเป็นด่านเนี้ยนะครับ ทำไมหน้าจอเป็นอย่างนี้วะ อ๋อ มันก็ปกติอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวมันก็หายเอง เราต้องมาหาระเบิดตามลูกศร อ่ะ แหลก เกมนี้ไม่ค่อยแหลกมากนะครับ อ๋อ ระเบิด ระเบิดอยู่ข้างล่าง เขาบอกว่าระเบิดอยู่ข้างล่างนะครับ ข้างในแล้วระเบิด อ๋อ เฮ้ย ช็อต ช็อต ตายก่อนนะครับ แล้วอาวุธที่มันใช้นะครับ โอเค ไม่งั้นเดี๋ยวมันทำให้เราตายเร็วนะครับ นี่ช่องใส่ระเบิดนะครับ แต่ไม่ใช่ของฝ่ายเรานะครับ ส่วนนี้เวลากำจำกัดของ การในนี่นะครับ แล้วตกลงระเบิด อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ๋อ โอ้ นี่ข้างล่างก็ไม่บอก ระเบิดอยู่นี่นะครับ เราเก็บระเบิดแล้วเราต้องใช้เวลา ให้เร็วที่สุดที่จะทำได้นะครับ ไม่งั้นเวลาระเบิดมันก็จะระเบิดนะครับแล้วอีกอย่างมันก็เล่นอะไรก็ไม่ได้นะครับ เราก็ต้องเอามาใส่ของฝ่ายตรงข้ามนะครับ อืมเราก็จะได้หนึ่งคะแนนนะครับ เล่นอย่างง่ายดายนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่เป็นไรทีมเราได้หนึ่ง ปกติด่านนี้ถ้าจำไม่ผิดมันไม่มีข้างล่างนะครับ เราก็ช้าหน่อย มันไม่ได้แหลกหรอกครับ แต่ว่ามัน เออโดนฆ่าตายระเบิดก็ไอ้นี่นะครับ เราต้องมาเก็บระเบิดฝั่งนี้
This ought to make you extra dead.
เออเออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเพื่อนเราก็จะใส่ระเบิดไปอย่าง หน้าออนไลน์นะครับ นะครับ ข้าวเลย เราก็จะเก็บระเบิดลูกต่อไปนะครับ โอ้ยังมาไม่เลิกนะ ไอตัวเมื่อกี้ เกิดเร็วจัง รู้ทำไมเกิดเร็ว
Two minutes remaining.
<coughs> two minute two minute two อันนี้อ่านไม่ออก ไว้ทีมฟ้ายังไม่มีระเบิดเลย เดินโคตรช้าเลย หลายคนบอกอู้ทำไมเดินช้า ภาพด่านแบบนี้มันใช้ไอเทมก็ไม่ได้เดินก็ช้านะครับ แล้วดูสิครับ ขนาดผมยังลากออกมานอกกรอบเลย แล้วทุย แล้วผมจะออกยังไงล่ะครับ ฉลาดหน่อยครับพี่ เวลาก็จะหมด เอ้า ไม่ยอมตายก็ได้ เอาแมงเฝ้าอีก ทุยค้าให้หน่อย เร็วๆเดินเร็วๆครับ
Target neutralized.
ทีมผมชนะแล้วครับ
War. It's fantastic.
นี่เราก็จะได้
One minute remaining.
เงินเงินเงินไฟฟ้าจะเป็นเงินนะครับ แล้วก็ดูตรงแถบนะครับ ว่าอุ้ยเงินเงินเงิน เงิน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 ครูเงินครู เงินเงินโอ้ย เป็นเกมที่ดีมากๆเลยนะครับ เล่นด่านระเบิดก็ มันนะครับ เราต้องเต้นแสดงความดีใจก่อน
Gonna give it to you. Gonna give it to you.
นะครับ ดีใจ เดี๋ยวก่อนระเบิดอยู่ข้างล่าง นะครับ อย่าหยิบลูกอื่นนะครับ มันหยิบไม่ได้อยู่แล้วล่ะ
Ten seconds.
ไม่เป็นไรโอ้ไม่ทันละ
Five, four, three, two,
ทีมผมชนะครับ
one.
โอ้ มีผมด้วยทีมผมชนะ เกมนี้เล่นได้แค่สามคนนะครับ แต่เราไม่สามารถสร้างห้องได้นะครับ เพราะห้องมันจะเป็นห้องแบบสุ่มนะครับ
ยุ่งอะไรไป
เป็นเกมที่ดีจังนะครับ ดีมาก แต่ถ้าเกิดหน้าจอแบบมันเป็นแบบพอทัชแล้วมันจะกระ กระพริบเราก็ปกตินะครับ นานมากเลย เราจะขอจบรายการดีไหม หรือไม่ดี มันนานมากเลยนะครับ งั้นขอจบรายการแค่นี้นะครับ